รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันสิ่งแวดล้อมของเรานี้ ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เริ่มมีภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้น สิ่งมีชีวิตเริ่มล้มตายและสูญพันธุ์ นั่นก็แสดงให้เรารู้ว่า โลกของเรากำลังจะเปลี่ยนไป จะเห็นได้ว่าสังคมไทยนี้ ได้มีการเพาะปลูกทำการเกษตรมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไร่นา ไร่อ้อย และอื่นๆ
จากการที่เราได้ศึกษาข้อมูลมาทำให้เราได้ทราบว่า ปัจจุบันเกษตรกรหันมาปลูกอ้อยมากขึ้น เพราะอ้อยเป็นที่ต้องการของตลาด แต่ชาวไร่บางคนใช้วิธีการตัดอ้อยโดยการเผา การเผาอ้อยคือปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม กลุ่มของเราจึงต้องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของชาวไร่อ้อยกลุ่มนี้ และนี่นะคะคือกราฟแสดงการตัดอ้อยของแต่ละภาคค่ะ สีเขียวคือการตัดอ้อยแบบสดนะคะ สีส้มคือการตัดแบบเผา จากกราฟนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่แต่ละภาคจะตัดแบบเผาค่ะ ค่ะ กลุ่มของเราได้ทำการศึกษาการทำอ้อย จากตัวแทนของชาวบ้าน หมู่บ้านหนองลิ้น ตำบลวังโมก อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร จากที่กลุ่มของเราได้ศึกษาเกี่ยวกับไร่อ้อย เราจึงได้สุ่มตัวแทนชาวบ้านจำนวน 3 คนนะคะ เพื่อสอบถามและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำอ้อยค่ะ นี่คือคุณลุงท่านแรกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับตัวแทนของกลุ่มตัวอย่างที่เราได้ทำการศึกษานะคะ
ค่ะ นี่นะคะที่กลุ่มตัวอย่างของเราค่ะ
ค่ะลุง
สวัสดีค่ะ
พอดี
ลุงชื่ออะไรคะ
ในมัน
มัน
ในมันทองนนยอด
ค่ะ ลุงทำอ้อยมานานหรือยังอะคะ
เกือบ10 ปีแล้ว
อืม
แล้วลุงทำเผาหรืออะไรยังไงคะ ตอนตัด
ตัดสดมั่งแล้วก็เผามั่ง
แล้วในการเผากับระหว่างเผากับตัดสด
ตัดสดอะค่ะ
อันไหนมันแบบยังไงมันดีกว่ากันหรือมีผลอะไรยังไงบ้างคะ
มันก็มี ผลเหมือนกัน แต่ไฟไหม้นะมันคล้ายๆว่ามันโรงงานเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามัน นั้น มันสารมันเยอะกว่าตัดสด ตัดสดนี่มัน ไอ้คนตัดมันจะแพงกว่า แต่เขาชดเชยให้ ตันละ70ชดเชยให้นะ แต่ไฟไหม้เขาจะตัดออก ตันละ20ไปโปะให้ ตัดสดให้ มันก็เสียมากกว่าเสียไอ้ที่ว่าคนตัดเนี่ย มันจะแพงกว่าตัดไฟไหม้
แล้วลุงทำประมาณกี่ไร่อะคะ
60-70 ไร่
แล้วรายได้ต่อปีประมาณเท่าไหร่คะ
มันก็แล้วแต่อ้อยอีก แล้วก็10 กว่าตันเนี่ย10ไม่เกิน15 ตัน ต่อไร่ ตันละ900คุณไป ถือว่า10 ไร่10หรือว่า11 12 ไร่ก็เต็มที่แล้ว ประเมินนะประเมิน
ระหว่างเผากับสดอันไหนมันมีราคาดีกว่ากันนะคะ
เหมือนกันราคาเหมือนกัน
เท่ากันเลยเหรอคะ
เท่ากัน
มันก็ตัดง่ายกันเนาะ
เหมือนกัน
แล้วยังไงตัดง่ายกว่ากันนะคะ
เอาไฟไหม้ก็ง่ายกว่า
มันละเอียดเลย
ไฟไหม้10 ไร่แป๊บเดียวเลยไม่2-3 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วตัดง่าย
แล้วอ้อยสดนี่ใช้เวลานานไหมคะ
แล้วก็นาน เพราะต้อง ใบอะไรให้สะอาดอะ
แล้วอ้อยกว่าจะตัดได้เนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ปลูกนาน
ปีเงี้ย
ปีก็12 เดือนแล้วเนาะ12 เดือนเหรอ
เนี่ย ในช่วงนี้ก็ไปเกี่ยว เกือบมีนาเลยนะ
มีนา นาปีหน้า
ปีหน้า เป็นโรงงานอ้อยปิดเนี่ย เจ้า ใกล้เมษา
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ไร่อ้อยของคุณลุงค่ะ ที่คุณลุงเป็นคนปลูกนะคะ
ค่ะแล้วเราจะมาพูดถึงดินนะคะที่
เรา
ใช้ในแบบ เผาแล้วว่าดินจะเป็นยังไงคะ
มันก็ คุณค่าเหมือนกัน ถ้าดินจะเสียมันอยู่ที่พวกยาพวกอะไรนั่น แล้วใส่
แต่ ระหว่างเผากับไม่เผามีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ
เท่ากันเท่ากัน ถ้าแก่อ้อยใหญ่ก็ต้องเผาอ่ะ อยู่ที่ว่า นั่นแหละมัน พวกยาพวกอะไร
ค่ะแล้วตอนนี้ค่ะที่ลุงทำอ้อยค่ะลุงตัดสดหรือว่าเผาคะที่ทำอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
ทั้งเผาทั้งสดเลย คล้ายๆว่าปลูกใหม่อย่างนี้ตัดสด
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง จุดไฟ
แล้วอย่างนี้ทำไมถึงต้องเลือกตัดสดอะคะ
มันก็เหมือนกันจะ จุดไฟเผาได้มันก็เหมือนกัน ถ้าไม่ทันอะไรก็ตัดสด เข้าไป แต่อย่างนี้มันก็ต้องเผา เพราะมันตอสองแล้ว
อืม
แล้วว่าไง
สองนะคะ เราก็ได้มาถามคุณป้าท่านนี้ค่ะ คุณป้านะคะ ใช้วิธีการตัดอ้อยโดยการตัดสดค่ะ
ป้าคะแบบถ้าสมมติว่าเราเผาแล้วเราส่งโรงงานนะคะกับตัดสดๆอะค่ะอันไหนมันได้กำไรมากกว่ากัน
ตัดสดดีกว่า ตัดสดนี่นะ ลงได้เลย ไม่ต้องไปรอคิว รอก็รอไม่นาน เพราะถ้าอ้อยสดอ่ะ มันจะได้หลายอย่าง มันไม่ตัดสิ่งเจือปน แล้วก็จะได้พิเศษอีกตันละ70 บาท
โอ้ ป้าคะแล้วเราเดี๋ยวนี้จากแต่ก่อนป้าตัดสดหรือว่าเผามากกว่า
ได้เพิ่ม เมื่อก่อนนี้ที่พ่อเขาทำอ่ะเขาเผาตลอดเลย เขาก็จะหักตันละ20 บาท หักสิ่งเจือปนนะ แล้วก็หักไอ้ไฟไหม้อีก20 บาทก็เป็น40 บาทใช่ไหม
ค่ะ
แล้วน้ำหนักอ้อยมันก็หาย
อ๋อ
แล้วเวลาเราตัดไปเนี่ยต้องไปรอคิว บางทีเมื่อก่อนวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง แต่ถ้าตัดสดไปอ่ะ ปีที่แล้วตัดสดตลอดเลย ไปถึงก็ลง ไปถึงก็ลง
ก็คือเดี๋ยวนี้ก็ปรับโดยการตัดสดใช่ไหมคะ
เขาอยากตัดสดนั่นแหละ เมื่อปีที่แล้วมันตอนแรกเนี่ย อย่างตอนแรกเนี่ย เขาก็ตัดสดได้ เพราะตอมันห่าง แต่พอตอสองอ่ะ เขาก็เริ่มไม่อยากตัดให้เรา มันก็ต้องเผามั่ง ต้องจุดแล้วก็ส่งโรงงาน
อ๋อแล้วถ้าตัดสดมันจ้างแพงกว่าตัดเผาอยู่ไหม
แพงกว่า ถ้าไฟไหม้5 บาทอยู่ที่5-6 บาท ต่อหนึ่งวา สี่ร่อง สี่ร่องเนี่ย วาหนึ่งอ่ะเขาจะให้ประมาณ6 บาทบางที่ก็5 บาท แต่ถ้าตัดสดนะ เราจะนับเป็นห้าร่อง เราต้องแหวกใบมันออกไง
อ๋อ
ห้าร่องเนี่ย ก็ประมาณถ้าตอนแรกนี่ก็ ร่องวาละ12 บาท นะมันแพงกันตั้งกว่าครึ่ง
อ๋อ
พอมาตอสองนี่ให้เขา16 บาทเขาก็ยังไม่อยากทำกัน
ที่ตัดอ้อยสดบางทีก็เอามาปลูกอะค่ะหรือว่า
อ๋อ ถ้าอ้อยสดนี้เราต้องมัด ถ้าไม่มัดเดี๋ยวตามันจะแยก ถ้าตามันลอกแล้วว่ามันจะไม่ขึ้นไง เนี่ยถ้าตัดสดก็ต้องตัดอีกอย่างนึง แต่ถ้าตัดส่งโรงงานน่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวระวังโดนตามันไง
อ๋อ
อันนี้เอาไว้เผื่อปลูกเผื่อซ่อม
และนี่นะคะคือขั้นตอนการตัดอ้อยสดค่ะ
ป้าคะถ้าให้เลือกตัดอ้อยสดกับอ้อยเผาป้าอยากตัดอ้อยอะไรมากกว่า
ป้าชอบตัดนี้
อ๋อชอบตัดอ้อยสดเหรอคะ แล้วอ้อยสดที่ตัดไปเอาไปขายหรือว่าเอาไปทำอะไร
เราไปปลูก
เอาไปปลูก ตัดยากไหมคะ ตอมันแข็งหรือว่า
ใบมันเยอะไง
อ๋อ
เหมือนพวกอ้อยสดก็ตัดง่ายแต่ว่า
หัวมันเปื้อน
มันเปื้อน
<laughs>
ป้าคะเราถ้าแบบเขาจ้างไงคะ
เป็นมัด
เป็นวัน
เป็นมัดค่ะ
เป็นมัดมัดละเท่าไหร่คะป้า
มัด3 บาท
มัดละ3 บาท
3 บาท กี่ลำก็นั่นกี่ลำเนี่ย
10 ลำ
10 ลำ3 บาท
10 ลำ3 บาท
โอ้
ได้เยอะนะ
โห3 บาท
แต่อ้อยมันตัดดีๆมันจะไหวมันล้มอ่ะ
ถ้ามันล้มมันจะไว
นี่มันล้มมันตัดยาก
อ๋อถ้ามันล้มมันจะตัดยาก
มันตัดยาก
ตัดตรงไหน
ดูคนดิ
วางมือเอาขา
ดู
เด้อ
จะตัดแข่งตัวเอง
เฮ้ย ไม่เอา โอ้
คล้ายจันทราที่อับแสงล้านดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคนนี้เหมือนไม่อยาก หายใจ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลผันเปลี่ยนแปลง
3ค่ะ เราได้มาติดต่อสอบถามคุณลุงท่านนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ใช้วิธีการเผาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะลุงทำอ้อยทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
50 ไร่
อืมแล้วส่วนใหญ่เวลาตัดอะค่ะตัดสดหรือว่าเผาคะ
เผา
เผาแล้วทำไมถึงเผาอะคะ หรือว่ามันเร็วกว่า
มันเร็วกัน
อ๋อ
ตัดเร็วกัน
แล้วปลูกเนี่ยค่ะกว่าจะตัดได้ใช้เวลานานไหมคะ
8-9 เดือน
อืมแล้วถ้าเผาอะค่ะแล้วเวลาไปขายอย่างเงี้ยค่ะราคามันได้ดีไหมคะ
ไม่ได้ดีเท่าไหร่ตกต่ำหน่อย
อ๋อคือเนี่ยค่ะพวกหนูนึกคือว่า ถ้าเราตัดสดนะคะมันจะได้คุณภาพดีกว่า
ดีกว่า
ค่ะแล้วทำไมคุณลุงถึงไม่ตัดสดอะคะ
มันก็มันยากตอน ยากกว่านั้น
อืม
ถ้าเผามันตัดง่าย
อ๋อคือว่าคุณลุงรู้ไหมคะว่าถ้าเราตัดอ้อยสดอะมันจะได้คุณภาพมันจะดีกว่าแล้วก็ราคามันจะเยอะกว่าค่ะ
ก็เหมือนกันนะแต่อ้อยสดนี่มันจะได้ดีหน่อย
อืมค่ะก็คุณลุงลองเปลี่ยนมาเป็นตัดอ้อยสดไหมคะเพราะว่าถ้าตัดอ้อยสดคุณภาพมันจะดีกว่าราคาเยอะกว่าแล้วก็ไม่ทำลายธรรมชาติด้วยอะค่ะ
ว่าจะลองทำดู สักครึ่งแล้วก็เผื่อจะได้ดี
นี่นะคะคือการตัดอ้อยแบบเผาค่ะ คือเราจะเผาก่อนนะคะ แล้วค่อยไปตัดเพื่อง่ายต่อการตัดค่ะ แต่การทำวิธีนี้นะคะจะทำลายทรัพยากรธรรมชาติ เพราะการเผาอ้อยทำให้ได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
การเผาอ้อยไม่ใช่พฤติกรรมเดียวที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังมีพฤติกรรมอื่นๆอีกมากมายที่พวกเรายังไม่รู้ตัวอยู่ตลอดไป ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำพฤติกรรมใด ถ้าเราหันมาใส่ใจและคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อม โลกของเราจะสวยงามและน่าอยู่ตลอดไป